วันนี้ import จากออสเตรเลียมาที่พิมายของเราเลยทีเดียวนะครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายญาติสนิทมิตรสหายท่านผู้ชมที่น่ารักและคิดถึงทุกท่านทุกคนเด้อจ้าเด้อตอนนี้อยู่กับช่องยายแมวปากแดงจ้ารู้ไหมยายแมวมาไหนนี่อยู่พิมายพี่น้องพอดีเขามีงานแข่งเรือวันนี้ยายแมวก็จะไป survey ตอนกลางคืนก่อนเด้อแมงหนีแมงวันกับไลพี่น้องเอ้ย บ้านนอก เดี๋ยวยายแมวก็จะไปถ่ายบรรยากาศ ให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงถ้า ถ้ามันดีเด้อยายแมวก็จะไปใหม่พรุ่งนี้ดูการแข่งเรือตอนกลางวันเด้อพี่น้องแต่ตอนแต่ตอนนี้อากาศมันเย็นยายแมวก็เลยว่าจี ไปแอบดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเด้อพี่น้องเด้อตามยายแมวไปเด้อจ้า ถ่ายบรรยากาศบ้านนอกให้ดูพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหายายแป๊บหนึ่งจะให้ยายเฝ้าบ้านพี่น้องวันนี้ยายแมวกับหลานนึงกับจีนีไปเที่ยว พี่ไม้เด้อพี่น้องเด้องานแข่งเรือ จำยายได้ไหมพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมเลยยาย
เออ
สวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีจ้าเจ้าเกิดสวัสดีกับใคร
นะสวัสดีทุกคนยายถามว่าสวัสดีกับใครบ่ซานพี่น้อง
เออ <laughs>
จำยายได้ไหมนี่มาถึงบ้านเองแล้วเด้อเฝ้าบ้านเด้อวันนี้เดี๋ยวลูก
อืม บ่เฝ้าหรอบ่เฝ้า
เดี๋ยวลูกสาวจะไปเที่ยวงานแข่งเรือ
ไปเที่ยวบ่ได้เว้ย
น้องดูไม้ไผ่บ้าน ยายแมว สวยงามพี่น้อง ตายหลายหลายเด้แถวนี้นะ มีป่ากล้วยต้นมะม่วงโอ้ยบรรยากาศ สวยงามพี่น้องเอ๋บ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกเด้นี่ น้องสาวยายแมว หลานหลานหลานชายยายแมวพี่น้องขับรถเห็นนั่ง
สวัสดีครับ
เออเห็นไหมนี่หลานชายบอกง่ายนุ่นน้องสาวนั่งรถเด้อพี่น้องน้องสาวอายกล้องเด้อจ้า ขออภัยอย่างแรงน้องเขินกล้องนะจ้าน้องสาวยายแมวสองคนอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ ขออภัยเด้อพี่น้องน้องสาวยายแมวขี้อายเด้อจ้า หลานชายหนังหัวเราะ บ้านยายแมว ถนนเข้าบ้านทางทางเข้าบ้านพี่ไม้ซอยห้า พี่น้องยังยังเหมือนกับทางไปโลกพระจันทร์เลยนะนี่นะ <laughs> ยังธรรมชาติอยู่เยอะ <laughs> นู่นพี่น้องเขาปลูกอ้อยขายตัวแถวบ้านยายแมวอ่ะ วัดวัดบ้านยายแมววัดซอยสามพี่น้อง ตอนแสงดอกดอกทองอุไรเหลืองสวยเลยอ่ะ ประตูชัยพี่น้องเห็นไหมมองเห็นปราสาทหินพิมายไหมนน แล้วก็เข้ามาในตัวอำเภอพิมายได้พี่น้องเนี่ยตลาดพิมายได้นี่นะ พิมายโฮเทล <laughs> ยังมีโรงแรมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้มีงานไฟแสงสีก็เริ่มมาแล้วเด้อพี่น้องปราสาทหินพิมาย นะเขาจัดหนาปราสาทเลยเด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายยังไงเดี๋ยวยายแมวกับจีกลับมาถ่ายไปให้ดูอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเด้อ ให้ดูพี่น้องตอนนี้มาถึง มาถึงหน้างานแล้วเด้อ ก็ว่าจะ ถ่ายให้ดูพอคร่าวๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะวนไปทางโน้น <laughs> มันใหญ่อยู่นะเขาว่าน่ะ งานไหนก็จะมีขายของ แบบนี้เลยจ้าทุกคน ดีตัวนี่สองร้อยห้าสิบหนึ่ง เอาไปใส่หนังคุยกันเป็นยัง อันนี้ร้อยเก้าสิบ เออ ยาแบบบ้านนอกก็ยังมีอยู่พี่น้องแบบโบราณเลยเด้อเนี่ย โอ้ยส่วนของกิน พี่น้อง <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ป๊าดมีแต่ของน่ากินพี่น้องเลย สายไหมสายไหม ยายแมวขอออกมาข้างนอกก่อนพี่น้อง ร้อน <laughs> อยู่ไม่ถูก เดี๋ยวพาไปฟังดนตรีแป๊บนึงพี่น้อง จุดนัดพบของทุกคนก็คือหอนาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาพิมายถ้าใครหลงก็มารอที่หอนาฬิกาตรงเนี้ยก็จะเจอกันเด้อพี่น้อง ยายแมวจะพาไปดู ไปดูโปงลางพี่น้องไปดูดนตรีดีกว่าเนาะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวยายแมวพาไปดูจ้ะ ไปดูโปงลาง
นะครับประกวดในงานศิลปหัตถกรรมที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ผ่านระดับสำนักงานเขตแล้ว
เยาวชนกันพี่น้อง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาแวะชมแป๊บหนึ่งจ้า ยายแมวชอบดนตรีอ่ะ
นะครับคนแรกครับนี่ตัวเล็กๆนะครับอ่ามีนา
เขาเรียกน้ำเมนด้วยนี่ เออเมนพรหมทัต เมนพรหมทัตพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับน้องแป้งด้วยครับ
จัดหน้าเมน เราคนลุกเด้อพี่น้อง
น้องแป้งจะไปประกวดในประเภทเดี่ยวแคนนะครับระดับประถมนะครับ
ยายแมว ลูกอ่ะ ใครเห็นน้ำลายไหลมั่งเนี่ย ป๊าดมีแต่สวยๆพี่น้องเอ้ย น้องดูราคา โซนยายแมวเลยได้ดิโซนยายแมวเลยนี่ โอ้ยสวยพี่น้องสวยเลยอ่ะ โอ้ยโซนยายแมวได้นี่ โอ้ยสวยงาม
พัดพ่องๆแบบนั้น สวยอยู่นะ
เออ
ถึงพัดพ่องๆ
น้องโซนยายแมว จะได้สักชุดไหมเนี่ย เฮ้ยมีแต่งามๆเลยจ้า คุณนะพี่น้อง
โอ้โห
คุณนะ
ไพเราะมากครับปรบมือครับลายแรกครับเกือบพันร้าวจากน้องแป้งชั้นอะไรนะลูก
คุณนะพี่น้อง พี่น้องเปิง โอ้ยสอนนะพี่น้องเนาะ
ป สี่ นะครับคุณครูผู้ฝึกสอนมาจากไหนสักจังหวัดลูก
ยายแมว
คุณครู
<laughs> ดูราคา โซนยายแมวเลย <laughs> สวยเลยอ่ะ สนุนนะเด็กๆ วันนี้มาเดินดูพี่น้องพรุ่งนี้มาเดินช้อปปิ้ง <laughs> ตลาดของกิน ปกติถ้าเรามาพี่ไม้ก็จะมาแวะตลาดไนท์พลาซ่าได้พี่น้องของกินได้นี่
สักนิดนะครับเออได้ช่วยกาชาดคนบัตรละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้หายเด็กหน่อยมันเชิงไม่ เออซื้อบัตรทางนาเด้อครับคนงามเออดังโอ้ยกำนันแขกเป็นกำนันใหม่เลยเด้อเออบาทดองแตะบาทดองล้าง นะครับไปก็ขึ้นบาทหน้า
จ้า
คือวัดกาชาติเออคนละ วัดโอ๊
ก็ทำเป็นซุ้มแบบไทยๆนะ มุงมุงยาคา มีแต่เสื้อผ้าก็ของกินแหละจ้าพี่น้อง เสื้อผ้าเข้ามาด้วยนี่ คนก็เยอะอยู่นะอ c เซสซอรี่ต่างๆนานาพี่น้องเอ้ยอยากได้จักคนละชุดไหมจ้า สวยไหมคะ เล่มใหญ่เล่มใหญ่ เล็กๆไม่เอา
ขอเสียงปรบมือหน่อยครั
เล็กๆไม่เอาสั่งได้นะคะ
บ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ใครอยากได้พิเศษมาเด้อ
ท่านยินดีต้อนรับพี่น้องรางวัลใหญ่
เอานี่แหละเนาะ
ดูยายแมวลองชุดนะคะ
ออกไปเยอะแล้วนะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยพี่น้อง
เข็มขัดว่าคาดถึงหรือเปล่า คาดถึง
ครับ
อ้วน
หรือคาด
ผม
ขึ้นหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ถึง
ขอบคุณค่ะ
จะมีรางวัลใหญ่ออกมาแจ้งได้เลยนะครับ
ยังไม่สายนะเพราะว่าเขายังจะมีอีกอีกกี่วัน สุดท้ายแล้วเหรอ
แจ้งได้เลย พัดลมเป็ดหม้อข้าว
เอาแล้วไปลงวันนี้
<laughs> น่าจะสายแล้วใช่ไหม <laughs>
เอออันนี้แหละเอานี้แหละ
อันนี้เข้าอยู่ในเซ็ตเซ็ต
เพราะว่ามันเซตเดียวกัน
โอเค
นี่ ได้เพชรเราก็ซื้อ
ซื้อทองซื้อทองได้ในราคาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท
ทองแท้เหรอ
พี่น้องช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ซื้อทอง ซื้อทองได้ในราคาไม่ถึงหนึ่งพันบาทนะคะ เก่งมากมาก
เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะจ๊ะทุกคน
ตอนนี้ยังไม่ยอมไปจากร้านนี้ง่ายๆนะคะ เจอสังวานอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยว
เลือกสี
เลือกสีก่อนนะคะ
ยายแมวกำลังนึก
มันมันมีสีชมพูกับสีขาว
เอาให้ท่านผู้ชมช่วยคิดว่าจะตรงใจหรือเปล่า จะขาวหรือจะทอง
มันก็ มันก็สวยคนละแบบเอาสีแดงมา โอ้ยเนาะสูมาเจอร้านชอบเนาะสู บางทีเราก็ไม่ต้องใหญ่มากนะ ใช่
ตอนนี้กำลังใช้ความคิดนะคะ
เอา
สีไหนสวยคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม เชื่อยายแมวเชื่อยายแมวคิด เธอว่าไหน
<laughs> ถามความเห็นเรื่องความสวยงามไม่มีนะคะ
รางวัลใหญ่ของเรามีหลายรางวัล
พี่น้อง
เช่นเดียวกันก็จะมีพี่น้อง
ร้านร้านไม่มีห้ามจ้ะร้านยุส่งค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
ร้านยุให้ซื้อ
พี่น้องเลือกเลยอธิษฐานดีๆนะลูกอธิษฐาน
บ่มีหามป่าเลยจ้าร้าน เบิง ยายแมวตาลายหมดแล้วนี่ ป้าดตีโถ
จะเปลี่ยนไหม
พี่คิดว่าอะไร
ฮะมาเมื่อ
พี่ก็ข้างข้างบน
วันนี้แหละ
แบบยาว เส้นนี้แหละเอาเส้นหนึ่งก็
มาถึงเจอมุกนะคะ ต่อจากทอง เจอมุก เจอมุก มาจากทะเลมาเจอมุกก็เลยต้องซื้อ
ก็จะมีการการแสดงข้างในปราสาทหินพิมาย เราจะไปเราจะไปต่อแถว เข้าไปดูพี่น้อง ไม่ได้ถ่าย เนี่ยคือทางเข้าปราสาทหินพิมายนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยวถ่ายดูแวบๆก่อนนะพี่น้อง พี่น้องดูคน เข้ามานั่งรอชม ยังไงเดี๋ยวยายแมว ไปดู มีขันโตกพี่น้อง
พระรามราช เอ่ยครัน เอ่ยสู่นค
พี่น้องคนเยอะมาก
รสว่าง
โอ้ยเขาเล่นอยู่ตรงนู้น
เอ
ยายแมวพาไปดู
ย อันโยธา
พี่น้องการแสดง โอ้ยสวยงามอ่ะ
เพื่อ ไปยังเอ่ยลงกลาง
ตรัสเธอ ชวนพระลักษณ์ ฤทธิรงค์เสด็จลงจากอา
ยายแมวก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะพี่น้อง เดี๋ยวยายแมว จะไปถ่ายใกล้ๆให้ดู สวยงามพี่น้องสวยงามมาก ขนลุกเลยอ่ะ มายืนใกล้ๆตรงนี้มีความขนลุกนิดหน่อยนะพี่น้อง ขลังมากอ่ะ น้องขนลุก ขนลุกอ่ะ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคณะนักร้องนะคะ คณะผู้บรรเลง และนักแสดงรวมถึ ถึงทีมงานเบื้องหลังทุกคนเลยค่ะที่จัดการแสดงโขนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาในวันนี้ค่ะและนี่ก็คือสุนทรียะอันงดงามของการแสดงโขน
โอ้ยขนลุก
ศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่ได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาพัฒนาพีระเดชรองนายกเทศมนตรีตำบลพิมาย
มาถึงจบพอดี มาถึงจบพอดีพี่น้อง
และในวันนี้นะคะได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านรองนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ
ก็พอลุกไปหมดแล้วอะ ไปก่อนจ้า พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราค่อยเข้าไปข้างในดีกว่า
ดิฉันนางสาวหฤทัยมโนโมกค่ะ ในนามของผู้ดูแลแล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการแสดงในวันนี้
เนาะ วันนี้เรามาเซลเวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาถ่ายจริงดีกว่าเนาะ
ต้องขอกราบขออภัย ทุกท่านเป็นอย่างยิ่งไว้ณโอกาสนี้นะคะและก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะได้รับชมเยี่ยมชม
เข้าไปข้างในไง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ จากทีมนักแสดงวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา
มีดนตรี แล้วก็มีต่อเนื่องไปมาทางนี้
ซึ่งเป็นการแสดงในวันแรกนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้แฟนนะครับ มาร่วมเป็นกำลังใจครับ วันนี้ณเวทีแห่งนี้เช่นเคยครับ ตรงเวทีเปิดด้านหน้าโอกาสได้ ให้ทุกท่านเข้าไป ชมการแสดงแสงสีเสียงภายในอุทยานประวัติศาสตร์พิมายครับ ซึ่งในปีนี้จะเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาฉะนั้น แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เตรียมรอที่จะเข้าไปร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมนักแสดง
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยายแมวจะมาดูการแสดงพี่น้องเดี๋ยวถามว่าต้องเสียค่าบัตรหรือเปล่าเนาะ ก็มีโชว์นะพรุ่งนี้ใน ปราสาท กลับกลับก่อนนะพี่น้องพรุ่งนี้ยายแมวจะพามาดูใหม่เด้อพี่น้องเด้อเขาจะมีการ ลำแสดงข้างใน ที่อลังการพี่น้องวันนี้ยายแมวมาเซลเวก่อนเด้อพี่น้องเด้อพรุ่งนี้มาถ่ายใหม่จ้า ตามยายแมวเด้อจะได้ดูของสวยๆงามๆเด้อจ้า
ค่ะ อันนั้นจากช่องไหนจ้าพี่จ๋า ช่อง
สวัสดีทางช่องเจ็ดของเราด้วยนะฮะ
ช่องไหน เออสวัสดีจากช่องเจ็ดนะคะอุ้ยแต่แล้วลิขสิทธิ์เข้าหรือเปล่าไม่รู้ เออ
สวัสดีด้วย สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดียิน
ค่ะ
ดีต้อนรับทุกท่านนะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นจากการดูการแสดงต่างๆนะครับ บริเวณด้านหน้าปราสาทแล้วนะครับ หิวนะครับ ท้องว่างก็เรียนเชิญบริเวณ
ครัวคุณ
ครัวคุณเปรมอ่าคุณเปรมอยู่ตรงไหนเอ่ยคุณเปรม
เขาโอ หยุดด้านนู้นด้านนู้นอ่าโอเค
อ่าเราจะเก็บค่าเราจะเก็บค่าโฆษณา
ย้อนยุคของเรานะครับคุณก็จะได้อิ่มหนำสำราญไม่ว่าจะเป็น
ค่ะพี่น้องยายแมวก็จะขอ จบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าวหวาน ขนมกรุบกรุบกรุบกรอบมีหมดทองมงทองม้วนมีครบจริงๆของหวานนะฮะต่างๆนานานะครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อรักมากมายทุกคนค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า
เยอะมากๆนะครับก็เก็บไปให้กับคนที่บ้านเราไปถึงว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มาก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้รู้สึกว่า
ขอบคุณมากมายและสวัสดีค่
เออติดตู้
หลังได้เลย
ะ
เย็นไว้ได้แต่ใดๆก็ตามแต่ยิ่งวันสุดท้ายนะน้องพีท
ครับผม
ยิ่งต้องมาเพราะว่าใส่ก็ได้แบบวันสุดท้ายอุ้ยอยากขายเมนูเนี้ยอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า ที่สำคัญลดแลกแจกแถมกันเลยทีเดียว
คุณแม่ค้าด้วย
ฝากช่องยายแมวปากแดงด้วยนะ
ได้เลย
ฝากช่องเจ๊แมวด้วยนะครับเจ๊แมวพี่ไม้นะฮะ
เย้ ถูกเวทีไหมคะถูกเวทีไหมถูกตรงนี้เลยนะเวทีนี้เลยเด้อ
เจ๊แมวปากแดงออสเตรเลียวันนี้
ว่า
import จากออสเตรเลียมาที่พิมายของเรากันเลยทีเดียวนะฮะ
โอ้โห Welcome to พิมายค่ะ
สวัสดีคนออสเตรเลียชาว
สวัสดีคนออสเตรเลียทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลเที่ยวพิมายของเราครับ
อ่า โอเคเรียบร้อยเปิดเป็นสาธารณะ